แล้วเจรู้ไหมว่า คือสิบใบเนี่ยมันขายไปหมดแล้วในวงการบ่อนเขารู้กันแล้ว
อืม
คนที่บริหารจัดการเนี่ยแฟนเยนั่นเนี่ยเขาอยู่ที่สิงคโปร์เขาเป็นคนบริหารจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทางเนี้ยบ้านเนี้ยมือเขาไม่เปื้อนเลือดเลยเจ๊
อืม
หมดแล้วเอายังไงต่อเขาก็ขายไปหมดแล้วสิบใบสิบใบเนี่ยเจ๊คิดว่าเป็นนักธุรกิจทำเหรอใครจะมาทำ นักธุรกิจที่ไหนจะเอาเงินมาต้องให้ห้าพันล้านก่อนนะเจ๊เสร็จแล้วก็ให้ปีละพันล้านเนี่ย ทุกทุกปีเป็นเวลาสามสิบปีซึ่งสิงคโปร์เขาให้ทุกสามปีเจ๊
อืม
แต่เราอะทุกปีเก็บพันทุกปีเก็บพันทุกปีเก็บพัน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 เจ๊คิดดูดิบอกเออแล้วมันเหมือนกับรัฐพันลึกมะไม่รู้จักหรอกรัฐพันลึกรู้แต่ว่าต้องให้มันอะปีละพัน
อืม
นี่มันเลยนะ
เออ
เอ้ยจะไปเรียกซุปเปอร์บอร์ดได้ยังไงว่ามันได้ยังไงไอ้เฮีย
มันคือไอ้นั่นน่ะนะ เออ
มันเลยละใครก็ตามที่มันคิดเกมนี้ขึ้นมาชาติชั่วที่สุดเราพูดในฐานะเจ้าของบ่อนเลยนะ